วันที่ 5 ธันวาคม 2565 มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดกิจกรรมดนตรีในสวน H.M Song อว.บรรเลงเพลงของพ่อ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ณ เวทีวัฒนธรรม ตลาดคนเดินถนนเซากราว เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ มีผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เข้าร่วมงานและร่วมรับชมกิจกรรมเป็นจำนวนกว่า 500 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในด้านดนตรีที่พระองค์ทรงเป็นคีตกวี และเป็นนักดนตรีที่ชาวโลกยกย่องถึงพระปรีชาสามารถ และได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าอัครศิลปิน กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย พิธีถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ กล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษา ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิต เพลงอาศิรวาทราชภัฏบุรีรัมย์ และเพลงพระราชาในนิทาน กิจกรรมจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ การแสดงรำอาศิรวาท โดยนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์ และการแสดงดนตรีและนาฏศิลป์เทิดพระเกียรติ ตามโครงการดนตรีในสวน H.M Song อว.บรรเลงเพลงของพ่อ โดยนักศึกษาคณะครุศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงใกล้รุ่ง เพลงในดวงใจนิรันดร์ เพลงยามเย็น เพลงอาทิตย์อับแสง เพลงแสงเดือน และเพลงโอไอเซ พร้อมกันนี้ยังมีการแสดงดนตรีเพื่อสร้างสีสันให้แก่ประชาชนภายในตลาดคนเดินถนนเซากราว 3 จุด ได้แก่ จุดที่ 1 จุดบรรเลงดนตรีทางเข้าด้านทิศใต้ ฝั่งตลาดไนท์บาซ่า เป็นการบรรเลงดนตรีเครื่องเป่า โดยนักศึกษาสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะครุศาสตร์ จุดที่ 2 จุดบรรเลงดนตรีกลางตลาด หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ เป็นการบรรเลงดนตรีวงเครื่องสายตะวันตก โดยนักศึกษาสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะครุศาสตร์ และนักศึกษาสาขาวิชาดุริยางคศิลป์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และจุดที่ 3 จุดบรรเลงดนตรีทางเข้าด้านทิศเหนือ ฝั่งโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ เป็นการบรรเลงดนตรีสากล โดยนักศึกษาสาขาวิชาดนตรีสากล คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์